ก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ เป็นนักเรียนม.6 ว้าวุ่น สนใจแต่เรื่องความรัก อยากมีแฟน กังวลเหมือนกันว่าจะสอบ entrance ติดหรือเปล่า เป็นคนสนุกสนาน ร่าเริง ชอบผจญภัย ก็เป็นคนแบบนั้น ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
เล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนนั้นเราเป็นคนยังไง
ชอบผจญภัย เสาะแสวงหาเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิตเพื่อที่จะได้เดินทางไปในเส้นทางที่มันไม่จำเจ ไม่น่าเบื่อ ทำให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ รู้สึกอะไรอาวรณ์กับการที่จะต้องแยกย้ายกับเพื่อนที่อยู่ร่วมชั้นเรียนกันมา ไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไป สองคนนี้คือคนนี้กับคนนี้มีลูกแล้ว มีภรรยาแล้ว แล้วก็ผมก็เป็นพิธีกรงานแต่งงานให้กับทั้งสองคนนี้เลย โชคดีที่ได้เห็นเขาเติบโต มีชีวิตที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง มีเรื่องใหม่ให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ได้จากตอนนั้น เด็กคนนี้ให้ความสนใจในเรื่องของการที่จะตักตวงหาสิ่งดีๆ ที่จะเพิ่มพูนทักษะให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่สนใจในเรื่องของการที่จะได้ค่าตอบแทน ไม่ว่าสิ่งที่จะต้องได้เรียนหรือได้ทำเหล่านั้นเนี่ยจะแลกมาซึ่งอะไร แต่เขาเลือกว่าสิ่งที่จะให้คุณค่ากับตัวเขาเป็นที่ตั้ง เขาเลือกสิ่งนั้น และสิ่งเหล่านั้นก็เลยนำมาซึ่งการสร้างคุณค่าบางอย่าง ลักษณะบางอย่าง ทักษะบางอย่างให้กับตัวของเด็กคนนั้นในวันนั้นที่เอามาใช้ในปัจจุบันสำหรับเด็กคนที่โตขึ้นมากว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าถามว่าผมให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนั้นก็คงเป็นเรื่องของความรักนะครับ ซึ่งก็คงไม่ต่างกันกับในตอนนี้ แต่ว่าในตอนนี้ความรักของเรามันอาจจะมีมิติที่กว้างมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่รักแค่ตัวบุคคลแล้ว แต่ว่ามันเป็นความรักที่อาจจะมีต่อทั้งโลกทั้งประเทศต่อทั้งคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราบอกว่าเรารักเพื่อนมนุษย์อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราก็จะมอบสิ่งดีๆให้เขาไปหมดเลย เด็กคนนี้ที่เคยเชื่อมั่นในเรื่องของความรักก็ยังคงยึดมั่นที่จะเชื่อมันเหมือนเดิม วันเวลาที่มันผ่านไปเขาก็ได้เจอในสิ่งที่เขาฝันเอาไว้นะครับ